สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีมีการเผยแพร่คลิปเหตุการณ์ชายซึ่งอ้างตนว่าเป็นข้าราชการสังกัดกองทัพเรือ มีลักษณะอาการมึนเมาแล้วก็พูดจาข่มขู่เจ้าหน้าที่ตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่ในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ล่าสุดนั้นได้มีคำสั่งกระทรวงกลาโหมที่ 14/2565 เรื่องให้ปลดนายทหารออกจากราชการอาศัยอำนาจตามข้อบังคับกลาโหมว่าด้วยการบรรจุปลดย้ายเลื่อนและลดตำแหน่งข้าราชการกลาโหมพ.ศ. 2502 หมวด 1 ข้อ 4 วงเล็บ 2 และข้อบังคับทหารที่ 11/1653 ลงวันที่ 14 พฤศจิกายน ว่าด้วยการแบ่งประเภทนายทหารสัญญาบัตรมาตรา 4 ข้อ 2 และข้อ 12 กับคำสั่งกห.เฉพาะที่ 281/60 ลง 27 พค 60 โดยมอบอำนาจให้ปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ และผู้บัญชาการทหารอากาศทำการแทน สั่งการในนามของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผนวกกข้อ 141.43 ฉะนั้นจึงให้ปลด นาวาเอก อลงกรณ์ปลอดดีรอนอประจำฐานทัพเรือสัตหีบออกจากราชการเป็นนายทหารกองหนุนไม่มีเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญสังกัดกรมกำลังพลทหารเรือเนื่องจากว่ากระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้สั่งณวันที่ 7 มกราคม 2565 รับคำสั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงนามโดย พลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ปลัดกระทรวงกลาโหมซึ่งคำสั่งดังกล่าวนั้นก็ได้ส่งไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไปนี่แหละครับ ก็ มีการดำเนินการปลดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทหารเรือที่เมากร่าง และก็ยิ่งไปกว่านั้นครับล่าสุดนั้นเนี่ยปรากฏว่า วิบากกรรมของนายคนนี้ยังไม่หมดนะครับ ล่าสุดมีการออกหมายจับนะครับซึ่ง ศาลมทบ 14 ออกหมายจับ นาวาเอกอลงกรณ์ปลอดดีในความผิดดูหมิ่นเจ้าพนักงานต่อสู้ขัดขวางข่มขืนใจเจ้าพนักงานให้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หมิ่นประมาทปมที่ไปด่าตำรวจนั่นแหละนะครับแล้วก็ปาแก้วที่อำเภอสัตหีบนะครับแน่นอนเรื่องนี้เนี่ยก็ กลายเป็นว่า นายคนนี้เนี่ยครับคือ หมดสิ้นอนาคตในการรับราชการนะครับเป็นทหารอยู่ดีๆมียศมีตำแหน่งไม่ชอบชอบเบ่งชอบกลาง ตอนนี้ก็ สมใจนะครับถูกปลดออกถูกคดีความอีกเรียกว่าหมดอนาคตครับ